เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกับ ARK มือถือกันอีกครั้งหนึ่งครับผมมีน้องๆบอกว่าให้พี่เอาชีวิตรอดใน ARK มือถือกันหน่อยพี่ก็จะมาจัดเลยแล้วกัน ก็ตอนนี้นะครับปัญหามีปัญหาเดียวคือมันเลื่อนลงข้างล่างไม่ได้ มึงอัพมายังไงก่อนฮะให้เลื่อนลงข้างล่างไม่ได้การปรับ XP นะครับก็จะมี XP คูณ10แล้วก็ฟาร์มคูณ5 Taming คูณ10ฟักไข่50 speed ของ baby อยู่ที่6เท่านะครับลบ save เก่าก่อนที่เข้ามาลองเซิร์ฟเวอร์อ่ะไปกันเลย โอ้โหโหลดโคตรไว อะไรไวปานนี้โอ้โหไวปานจรวด ชื่อเดิม น้องมิยาบิคนสวยนะครับผม ไม่มีชื่อนี้แล้วเล่นไม่ลงจริง <laughs> จริงๆก็ไม่น่าเกี่ยวหรอกอ่ะ เอาละได้แล้วนะครับเกิดโซนโหดๆไปเลยเราไม่อยู่หรอกอีซ่ง easy นะครับกระจอกเกิน ก็มี command ที่น้องเขาบอกว่าปรับแล้วจะลื่นสุดๆนะครับเป็น command 60 fps เดี๋ยวจัดเลยแล้วกันวันก่อนลองแล้วก็ใช้ได้นี่ครับ t.max fps 60ปั๊บเรียบร้อย ทีนี้แหละมือถือกูได้ระเบิดของแท้เอ้ยใช้ได้เล่นได้อยู่เฮ้ยนกสวยนี่หว่าเข้าท่าอยู่เก็บดูดิคูณ5ป่ะคูณ5โอเคแจ๋ว เก็บของก่อนเอาก้อนนี้ไม่ได้ นกเลเวลเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ความยากสุดแล้วนะนกเลเวล8เอาทำไมยังเลเวลน้อยกันอยู่วะ มาเก็บต้นไม้ก่อนแล้วกัน มีคนบอกต่อยต้นไม้แล้วตายแสดงว่าน้องอ่ะไปเพิ่ม player damage ตัวเองเพราะว่าการต่อยต้นไม้มันจะสะท้อน damage เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาจากไหนเพื่อนเหรอเพื่อนเล่นมึงเหรอเพื่อนเล่นมึงเหรอโอ้โหแม่งลุมนี่หว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งลุมโหดว่ะลุมโหดลุมโหดโอ้ได้กูซุกโอ้ยโอ้ยเรียกเพื่อนเพิ่มไอ้เหี้ย ตอนแรกมี3ตัวทำไมเรามาเพิ่มโอ้โห กวนตีนมากนี่แหละมัน ต้องมาเยอะๆแบบนี้ น่าจะเกิดใกล้ๆเดิมโคตรกวนตีน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องอัพพลังเราก่อน อัดเลือดไปก่อน ตอนนี้มันไม่สามารถปรับ stat ได้นะครับก็ ต้องเพิ่มธรรมดานี่แหละ น้ำหนักเยอะหน่อยแล้วกัน ต้องเตรียมอาวุธก่อนในพวกนั้นน่ะถ้ามีอาวุธมีเสื้อผ้าพอที่น่าจะสู้มันได้ง่ายขึ้นครับ แต่ engram มันค่อนข้างแม่งน้อยมากเลย <laughs> ถ้าเราแบบไม่ได้ปรับคูณเลเวลนะเมื่อกี้มันฆ่ากูตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย นี่มันไกลจากตรงเมื่อกี้พอสมควรนี่หว่า โอเคไม่เป็นไรครับเราก็เก็บของใหม่เลยแล้วกัน พอเมื่อกี้เราก็ยังไม่มีอะไรมากกูแค่ต่อยต้นไม้ไปนิดหน่อยมันก็โผล่มาเลย จัดมา เตรียมเครื่องมือก่อนจะได้ไม่เจ็บมือไม่เจ็บมือแย่เลย ครับเลยได้บ้างเนี่ย ครับไปนี่ได้1 pickaxe ได้เลเวลแล้ว อ้าวกูกดผิดไปโดน speed ดิ
3 days later.
อะไรวะโอ้โหเล่นแป๊บๆเกมหลุดมีคนบอกเฮ้ยพี่อัปเดตแล้วเกมหลุดไม่รู้จะแก้ไงวะเฮ้ยถ้าแบบนี้ปิดเซิร์ฟไปเลยไหมพี่ ARK โอ้โห ทำเกมมาให้เด็กๆเล่นแล้วให้เกมหลุดได้ไงอ่ะอย่างนี้เสียลมเด้ ต้องแก้ไขนะ ยิ่งเติมตังค์แล้วยิ่งหลุดง่ายเว้ย ไม่ไหวเว้ยไม่ไหวอย่างนี้ ต้องมาเก็บของใหม่แต่มันก็ save ให้ผมอยู่นะทำไมบางคนไม่ save บางคนบอกว่าแม่งหลุดไปเลยต้องเล่นใหม่อ้าว แล้วเดี๋ยวทำไมกูได้หินหนึ่งก่อน กูคูณ10อ่ะอ้าวเฮียว่าแล้วทุกคน เกมหลุดไม่พอ ไอ้นี่กูหายด้วยที่กูเติมตังค์ What the fuck มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าพอเกมหลุดไปปุ๊บ เราต้องมา restore purchase นะครับผมที่เราซื้อเอาไว้ได้ทักทีบ้าเอ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย จัดมาจัดมา ตอนนี้เอาเลเวลเอาเป็นเลือดไปก่อนแล้วก็ เวลากดเคาะนี่มันน่าจะทำตัวใหญ่กว่านี้ว่ะในการอัพเวล ผมไม่ปรับไอ้พวก FPS แล้วนะเพราะว่าปรับแล้วแม่งเกมหลุดว่ะ เอาธรรมดานี่แหละ มันอาจจะแบบไม่เหมาะกับเรานั่นเองอาจจะต้องซื้อมือถือใหม่ เดี๋ยวจริงๆแค่นี้ผมก็เล่นลื่นภาพสวยแล้วนะ นี่เรียบร้อยครับผมว่าจริงๆแล้วผมดูหลายๆคนแล้วที่ลงใน YouTube เนี่ยผมว่าของผมภาพค่อนข้างที่จะสวยกว่าคนอื่นเอาง่ายๆเหมือน PC มาก ประมาณถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือ 960 ประมาณนั้น 960 970น่ะ970 คงจะไม่ถึงน่าจะประมาณ 960 ได้อยู่ ทีนี้เสื้อผ้ายังไงบ้างเอ่ย เสื้อผ้าน่าจะขาดไฟเบอร์เลยไม่ได้เก็บไฟเบอร์เลยเหรอเราต้องไปเก็บไฟเบอร์ก่อนเก็บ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  หย่อมนี้แม่งเยอะจัดๆเอาให้หมดเลย เก็บทีเดียวครับไม่ต้องเสียเวลา นี่ เรามีประสบการณ์เยอะอยู่แล้วความคล่องแคล่วนะครับ สบายมาก เอาไป400-500เลยนะไฟเบอร์ นี่พอคูณ5คูณอะไรก็เล่นสนุกอยู่ แนะนำว่าให้เติม game pass นะครับถ้าไม่เติมแล้วมันเล่นไม่มัน เลือดไปก่อนเลย ทีนี้ก็จะมีครกที่เราต้องการกับเตียง เตียงมาแล้วก็ ธนูได้แล้วจัดมา foundation ก็เป็น foundation ไม้ไปเลยครับวันนี้สร้างบ้านไปเลยดีกว่าก็คือไหนๆก็ จะมีบ้านแล้วก็เอาบ้านดีๆไปเลยนิดนึงเพราะถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านโง่ๆเนี่ยโดนพังได้ง่ายมาก ทีนี้ตัว ceiling ก็เป็นตัวเหลี่ยมๆโอเค อุปกรณ์ต่อไปก็เป็นพวกขวานพวกอะไรพวกนี้ที่ต้องมีครับ pickaxe มาก่อนฟาร์ม flint ต่อเลยครับตอนนี้ จัดมา เมื่อกี้มันจะเห็นโดโด้อยู่ขวามือด้วยเดี๋ยวจัดโดโด้เลยเราต้องการเนื้อหนังอยู่เหมือนกันเอาละโอเคเท่านี้ก่อน พังยากมากโดโด้อยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วแหม ทำมาหลบเนียนอยู่ใต้ต้นไม้นะ เนียนนะ เนียนนะเนียนนะเราอะเนียนเนียนเหรอเรียบร้อยแตก ตายไปซะ หนังมา โอเคโอ้โหดูโหดร้ายเกินไปปะเนี่ย น้ำหนักเริ่มแน่นแล้วว่ะตอนนี้ เติมน้ำหนักเยอะๆหน่อย อย่าให้น้ำหนักสักคูณ10แต่รู้สึกว่ามันจะมีจ่ายกุญแจอะไรพวกนี้ป่ะที่ว่าจะทำให้น้ำหนักเราเพิ่มอ่ะประมาณนั้น ทีนี้ก็เตรียมของกินมาด้วย เอาไปไว้ยันเลขสุดท้ายเผื่อเปโกมาแตกมามันจะได้เทมไปเลยเว้ย กิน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  ทีนี้ลองดู foundation ครับได้หรือยังเลยได้แล้ว แต่มันจะมีพวกที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆนี่แบบโอ้โหลำบากมาก เอาธนูก่อน ลูกดอกได้78โอ้ลูกดอกได้อย่างเยอะ เตรียมธนูทั้งอันหนึ่ง crafting skill ผมจะไม่เพิ่มนะเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์แบบนี้เนี่ยที่มันปรับไม่ได้นะครับเราไม่ควรที่จะเอาเราไปใส่ใน crafting skill เลยมันมีปัญหาแน่นอน โอ้ยหลุดอีกแล้วว่ะโชคดีนะน้องๆที่พี่มี God Mode พี่ก็กลับมาได้แบบสบายๆอ่ะไม่ว่าอะไรจะหายไปพี่ก็กดเสกมาได้เลย นี่แหละคือข้อดีนะครับของการมี God Console เดี๋ยวนะตัวหนักอีกแล้วเหรอ โอ้โหหนักสุดๆน้ำหนักกูเพิ่มน้ำหนักแม่งเดียวเลือดไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเราบู๊ในการใช้ไดโนเสาร์เอาเว้ย ทีนี้ Foundation ครับได้เท่าไหร่ได้อันนึงเอามาอันนึงก่อน เอา Foundation <laughs> กับประตูมาก่อนโบล่าได้7เราไม่ต้องเอาเยอะเราสัก2อัน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ raptor มาได้สู้ได้ครับผมถ้าไม่มีไอโบล่านี่คือลำบากแน่เบอร์ลงเบอร์รี่กูหายหมดเลยทีนี้ถ้างั้นโดโด้ที่เราเห็นเมื่อกี้มันก็น่าจะยังอยู่ดิ โอ้ไม่ต้องเล่นกันแล้วบ้างวันนี้ หลุดแล้วหลุดอีกทุกคนหลายรอบแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าจะจบคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนไปเล่นเองกันเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่จะบอกว่าจะตั้งค่ายังไงดีกว่าเพราะบางคนมือใหม่หรืออาจจะไม่เคยดูคลิปพี่ใน PC มาก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกเลยเริ่มจากอันแรกนะครับ difficult level ตัวนี้ความยากของไดโนเสาร์นะครับผมก็คือว่าถ้าเราปรับไว้ที่1เนี่ยมันก็จะทำให้เลเวลของไดโนเสาร์เนี่ยอาจจะสุดอยู่ที่ประมาณ 145 150 นะครับแต่ถ้าเราปรับเป็น 0.1 นะครับผมก็เราจะเจอไดโนเสาร์ที่แบบเลเวลโง่ๆมากนะครับแต่มันมี 0.0 ด้วยป่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีแต่เลเวล1ไหมถ้าตั้ง 0.0 นะครับส่วนที่เป็นสีส้มๆทั้งหมดใน ARK มือถือเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนที่ต้องเติมตังค์นั่นเองเติม ARK Pass นะครับหรือว่า Game Pass นั่นแหละก็จะสามารถปรับได้ก็จะประกอบไปด้วยปรับ XP นะครับผมอันที่ 2 Harvest Amount ก็เป็นการฟาร์มตอนนี้คูณ 5 อยู่ Taming Speed นะครับเกี่ยวกับการ tame ไดโนเสาร์มันจะยิ่ง tame ง่ายขึ้นง่ายตอนนี้ก็ปรับไว้คูณ 10 นะครับ Egg Hatch ก็คือไข่ไดโนเสาร์ฟักไวปรับไว้ 60 นะครับผมแล้วก็ Baby Major ก็คือการโตของลูกไดโนเสาร์ครับปรับไปที่ 15.999 แล้วกูจะมี 99 เพื่อ <laughs> งงเหมือนกัน ทีนี้มาในส่วนต่อไปครับ Dino Damage ไดโนเสาร์นะครับจะตีเราแรงขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นของเราแล้วก็ของเขานะ <laughs> ก็ประมาณนั้นส่วน Player Damage นะครับก็จะเป็นหมัดเราจะหนักขึ้นตรงนี้ต้องระวังถ้าปรับเยอะเนี่ยเวลาไปต่อยต้นไม้เราจะตายครับก็จะมีการสะท้อน damage จากต้นไม้มาสู่เรานั่นเองนะครับผมส่วน Structure Damage กับ Player Resistance ตัวนี้ก็เกี่ยวกับ โครงสร้างนะครับการ damage โครงสร้างปรับเยอะโครงสร้างก็โดน damage เยอะนะครับ Player Resistance ก็คือค่าความต้านทานครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งต้านทานได้ดีไดโนเสาร์ก็เหมือนกันครับ แล้วก็มี Structure Resistance ก็จะเกี่ยวกับความต้านทานเช่นกัน ปรับเอาได้ Day Cycle คือการปรับเวลาครับจากกลางวันเป็นกลางคืน ยิ่งมากก็คือเปลี่ยนวันเปลี่ยนช่วงเวลาได้ไวนั่นเองครับผม ทีนี้ก็ Repair Cooldown นะครับ Structure ตัวนี้ก็จะเป็นการ cooldown ของโครงสร้างที่โดนตีว่าใช้ cooldown ประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่ม repair นะครับ ทีนี้มาที่ Character Water Drain ก็เป็นตัวน้ำนะครับว่าจะลดไวลดช้าก็ปรับตรงนี้นะครับ Food Drain ก็คืออาหารค่าหิวนั่นเอง ส่วนไดโนเสาร์ครับ ถ้าเราปรับ Food Drain ไว้เยอะ เวลาเราไปจับมันยิงมันสลบเนี่ย ค่าหิวมันจะลงไวครับ มันก็จะกินไวครับ ตัวนี้ก็ปรับเพิ่มได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาครับ เพราะไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> มันเป็นปัญหาของเขานั่นเอง ทีนี้ Player Character Stamina Drain ครับ ก็จะเป็นตัวเวลาเราวิ่งอ่ะเราก็จะเหนื่อยช้าลง ผมจะส่วนใหญ่ผมจะลดนะครับ ผมจะได้วิ่งได้นานขึ้นนั่นเอง ทีนี้ของไดโนเสาร์ครับก็ปรับไว้ที่ปกตินะครับผม แล้วก็มี Health Recovery ก็จะมีในส่วนของ Player แล้วก็ไดโนเสาร์ตรงนี้ก็จะทำให้เรารีเลือดไว ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น mod นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะตั้งไว้เป็นหมื่นอ่ะของไดโนเสาร์นะ ส่วนของคนก็ประมาณคูณ 10 คูณ 50 ประมาณเนี้ยนะครับ หลักๆก็จะไม่มีอะไรมาก ที่เหลือข้างล่างนะครับ Enable Crosshair ก็จะเป็นตัวโชว์เป้ากลางจอนั่นเองนะครับผม ส่วน Loot Crate นี่ก็จะเป็นพวกของที่เราเจอ ถ้าเรา disable ไปมันก็จะไม่มี Loot Crate ด้านล่างก็จะมีเนี่ย Maximum Difficult เป็นการ Force Maximum ก็จะทำให้เพิ่มความยากสุดของเซิร์ฟเลยไดโนเสาร์ที่เราเจอก็จะเลเวลเยอะด้วย แล้วในถ้ำนี้ก็จะยิ่งโหดทวีคูณเข้าไปอีกนะ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผม ก็แนะนำว่ามันจะต้องมีการปรับ show map player location อะไรพวกนี้ต้องปรับให้เรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้มันก็เลื่อนลงไปไม่ได้นะครับอ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวสำหรับการเอาชีวิตรอดใน ARK เนี่ย พี่ขอให้เกมสมบูรณ์กว่านี้ก่อนดีกว่า พี่เล่นแบบ 3 นาทีหลุด 3 นาทีหลุดก็คือมันไม่สมบูรณ์อะน้องๆ คลิปนี้ ขอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมพยายามแล้วมันไม่ได้จริงๆครับ งั้นก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม